สวัสดีครับ ไปกับเจ็มวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ TBS หรือว่า Terminal Bus Station กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ TBS เนี่ยแสดงว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปสิงคโปร์กัน ครับสำหรับการเดินทางมาที่ TBS นะครับก็สามารถมาได้หลากหลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นนั่ง Grab มาที่ TBS นะครับหรือว่า นั่ง LRT นะแล้วก็มีKLIA Express นะครับโดย TBS อะมันก็เหมือนกับ คล้ายๆหมอชิตบ้านเราอะมันคือสถานีกลางที่ ขนส่งหลักของเนาะ KL นะครับแบบคุณจะนั่งบัสไปที่เมืองอะไรก็ต้องมาขึ้นที่ TBS ซึ่งTBS เนี่ยก็มีบัสไปหลายที่มาก มีไปที่สงขลาที่ประเทศไทยด้วยนะครับ รวมไปถึงแบบไปปีนัง ไปมะละกา หรือว่าไป สิงคโปร์อย่างที่เรากำลังจะไปวันนี้นะครับ โดยการเดินทางวันนี้เราจะใช้บัสจาก TBS ไปสิงคโปร์นะครับ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงนิดๆนะครับถ้ารถติดหน่อยก็ประมาณ 6 ชั่วโมงหรือว่าถ้าแบบรถไม่ติดเลยก็ 4 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ bus station นะครับ ให้ดูว่า TBS ที่เนี่ยแบบว่า แบบนี้ อันนี้คือ TBS นะครับ เราอยู่ตรงข้ามฝั่ง TBS เรากำลังจะข้ามสะพานเดี๋ยวเราจะมีสะพานลอยนะครับ ก็ข้ามไปที่ TBS การเดินทางของมาเลเซียแบบถ้าเดินทางภายในมาเลเซียจริงๆต้องมีสนามบินนะ มีเครื่องบินอะไรเงี้ยแต่ว่า จากที่นี่ไป KLIA ก็คือสนามบินหลักนานาชาติของมาเลครับ ไกลมากประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้านั่งรถบัสไปอ่ะจริง ๆ ก็โอเค ไม่ได้ไกลมากแล้วก็ แบบระยะเวลาของการนั่งบัสกับนั่งเครื่องบินอ่ะมันพอๆกันเลย ก็คือ จากบ้านเจมอะไป สนามบินประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็ต้องไปถึงก่อนเคาน์เตอร์เช็คอินอะไรประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม แล้วก็นั่งเครื่องบินอีกชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วเนาะแล้วก็จากชางฮีเข้าเมืองอีกประมาณ2ประมาณชั่วโมงกว่าๆ4 ชั่วโมงแล้วอะก็คือพอๆกับนั่งบัสเลยก็เลยคิดว่าเออนั่งบัสไปแล้วกันสะดวกกว่า แล้วก็จริงๆอะเจมก็ไปบัสหลายรอบมากๆแล้วนะครับกับสิงคโปร์ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์กันว่าเฮ้ย เราไปสิงคโปร์ไปด้วยบัสไปยังไงตอนนี้เราขึ้นมาถึง TBS แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน TBS แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับตั๋วรถบัสกัน ซึ่งบัสอะเราซื้อล่วงหน้ามาแล้วจาก แอปพลิเคชันนะครับ โดยแอปที่เราซื้อใช้ซื้อบัสอะจริงๆ ก็มีหลายแอปมาก แต่ว่าเจมใช้ก็คือเป็นแอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูก็ใครอยากลองใช้ก็สามารถลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีทั้งเส้นทางรวมไปถึงแบบว่า ปลายทางราคานะครับ ก็ซื้อจ่ายจบในแอปเลย แต่ว่าเวลาซื้อเสร็จแล้วต้องดูดีๆนะครับ คือบางเส้นทางอ่ะพอซื้อเสร็จแล้วเราต้องมารับตั๋ว ซึ่งเป็นตั๋วเนี่ยมารับที่ สถานีนะครับ โดยตั๋วเนี่ยเดี๋ยวจะรับตรงนี้เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราพาไปรับตั๋วกัน แล้วก็รับตั๋วเสร็จแล้วเราก็สามารถไปเดิน ซื้อนู่นซื้อนี่ทานได้นะครับ แล้วก็รอเวลาขึ้นบัสไปสิงคโปร์กันครับ เอาละครับเจมก็รับตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งโอเคนี่ก็คือ ลักษณะหน้าตาของตั๋วของเราเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็ใช้ตั๋วนี้นะครับในการสแกนเข้า gate ก็คือมันมีประตูเหมือน gate ขึ้นเครื่องบินเหมือนกันเลย ก็คือต้องใช้ตั๋วนี้ครับต้องมีบาร์โค้ดนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราสแกนเข้า gate เพื่อไปรอบัสข้างล่างนะครับ โดยจริงแล้วที่ TBS ของมาเลเซียเนี่ยก็เหมือนหมอชิตมากๆก็คือมีทั้งแบบร้านอาหาร มีห้องละหมาด มีสุขานะครับ มีร้านขายของมีแบบการ์เดียนซึ่งคล้ายๆกับวัตสันบ้านเรานะครับ ก็คือสามารถมาซื้อของอะไรเงี้ยที่นี่ได้ เนาะแล้วก็การเดินทางนะครับ อย่างที่บอกว่าภายในมาเลเซียคือสามารถขึ้นเครื่องบินได้ไปเมืองอื่นแบบไปมะละกาไปปีนังเนี่ยก็ขึ้นเครื่องบินก็ได้เนาะหรือว่าถ้าใครคิดว่าเฮ้ยไม่สะดวกแบบอยากจำกัดงบ หรือว่าแบบว่ามีเวลาที่จะเดินทางตอนกลางคืนแบบเอ้ยหลับข้ามคืนไปแล้วถึงเลยอะไรเงี้ยก็สามารถนั่งบัสได้นะครับบัสของที่นี่ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายเหมือนกัน แล้วก็ มีทั้งแบบ บัส VIP 24 ที่นั่ง 32 ที่นั่งอะไรเงี้ยก็คือสามารถเช็คได้เลยนะครับออนไลน์เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ภายในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้เจมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยหิวมากโอเคไปกันครับ โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่ชั้น 2 นะครับของ TBS ซึ่งนี่เดี๋ยวจะพาไปดูอย่างตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบโซนแบบร้านอาหารข้างในเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาอะไรง่ายๆทานกัน ระหว่างเรารอขึ้นรถบัสนะครับ กล้องเยอะมากเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ settle down เรียบร้อยในการหาที่นั่งรอรถบัสนะครับก็ยังมีเวลาอีกสักพักเลยอะเพราะว่า บัสเต็มรอบประมาณ 2 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังมีประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ รถบัสที่นี่มาก็ค่อนข้างจะตรงเวลานะยกเว้นว่ารถติดมากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถ้าสมมติว่าใครเลือกเดินทางด้วยรถบัสอะสิ่งที่จะต้องมีเลย ต้องเตรียมตัวเลยอย่างแรกก็คือหมอน แบบหมอนเล็กๆอะอย่างที่สองครับที่จะต้องมีเลยก็คือผ้าห่ม เธอบัสมันหนาวมาก หนาวแบบ หนาว หนาวอะไรไม่รู้หนาวมาก แล้วมันเบาแอร์ไม่ได้เลยนะเคยมีครั้งหนึ่ง นั่งไปสิงคโปร์เนี่ยแหละแล้วก็แบบบอกคนขับว่าเออแบบฉันอะไม่ได้เอาผ้าห่มมาฉันหนาวมากเลยแบบช่วยแบบเบาแอร์ให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคนขับบอกอ๋อเบาไม่ได้คือแบบแอร์มันมาแบบเนี้ย <chuckles> เหมือนเขาเซ็ตมาเป็นแบบเนี้ยก็เลยแบบอ้าวนอย <chuckles> เอาล่ะ ขออนุญาต ไปซวบอาหารเย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน โอเคครับทานเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราฝากท้องเรียบร้อยกับ มื้อด่วนมื้ออร่อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ เราจะไปขึ้นรถบัสกันแล้วจริงๆยังมีเวลาอีกประมาณ10นาทีนะครับก่อนที่ gate จะเปิดก็คือ gate ที่เนี่ยเขาก็จะเปิดก่อนเวลาประมาณ20นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือไม่สามารถเข้าก่อนหน้านั้นได้หรือว่าแต่ว่าเข้าหลังจากนั้นได้แต่ว่าไม่สามารถเข้าก่อนครึ่งชั่วโมงได้นะครับอย่าลืมว่าตั๋วที่เรามียังอยู่ไหมอยู่โอเค <chuckles> ต้องเก็บรักษาให้ดีนะครับตอนนี้ขยุมเป็นใบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆชั้น2นะครับของ TBS อย่างที่บอกเนาะว่าการเดินทางมาที่ TBS นะครับสามารถมาได้หลายทางมากโอเคอย่างแรกเลยก็คือนั่ง Grab มานะครับจากที่ที่คุณอยู่เนาะก็เร็วที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะ Grab อะมันจะมีที่ให้เลือกปักหมุดหลายที่มาก ให้เลือกปักมาที่ KLIA Express นะครับตรงนั้นน่ะรถจะไม่ติดเพราะถ้าเกิดว่าปักไปที่ประตูหลักอะโอ้โฮรถติดมาก รถต่อคิวแบบ10นาทีอะข้างหน้านี่ครึ่งชั่วโมงได้อะถ้าสมมุติว่ามันยาวมากๆอะดังนั้นถ้าใครแบบว่ามาก็เผื่อเวลาไว้นิดหนึ่งแล้วก็ปักมาที่ KLIA Express นะครับก็จะสะดวกกว่า โอเคอย่างที่2นะครับก็คือการเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้านะครับหรือว่า LRT ก็มีสายสีน้ำตาลนะครับมาถึงได้ ถ้าอยากรู้ว่าสถานีอะไร search Google นะครับ <chuckles> โอเคต่อไปก็คือเราสามารถมาได้ด้วย KLIA Express นะครับก็คือเป็นรถไฟ Express ของที่ไปสนามบิน KLIA นั้นก็คือสามารถเดินทางมาถึงที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ นอกจากนี้เอาจริงๆมีรถบัสด้วยนะมีรถเมล์ด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบถ้ารถเมล์อะจะต้องนั่งมายังไงนะครับแต่ว่า3ทางนั้นแหละสะดวกที่สุดแล้วก็คือไม่รถบัส ไม่ใช่ <laughs> ไม่แท็กซี่นะครับก็เป็นรถไฟฟ้านะครับหรือไม่ก็นั่ง KLIA Express มานะครับ ที่นี่มีโรงแรมด้วยอะเฮ้ยเพิ่งรู้อะ อะไรอะอ๋อ Rest and Go เป็น feel แบบ นอนแบบเป็น capsule hotel ครับโอ้โฮเฮ้ยจริงแกมี capsule hotel ด้วยมีห้องอาบน้ำ เออถ้าเกิดว่าใครแบบว่านั่งบัสเหนื่อยๆแล้วต้องไปเปลี่ยน แบบมานั่งมาเปลี่ยนบัสที่นี่แล้วต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยก็มีเป็น capsule hotel กับห้องอาบน้ำให้ใช้บริการ ซึ่งราคาเท่าไหร่ไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าอันนี้เพิ่งรู้เลยมา TBS หลายรอบมากเพิ่งรู้ อ๋อ 70 ลิงนะครับสำหรับแคปซูล1วันนอนคนเดียว เฮ้ยก็แพงนะ <laughs> ก็แพงนะ ก็ราคาก็แพงอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยว ใกล้ละถึงเวลาแล้วเดี๋ยวลงไปขึ้นบัสกันครับไป โอเคครับในระหว่างที่เรารอคิวในการ สแกนตั๋วเข้าไปใน gate ใน terminal ก็คือมีเรื่องจะเล่า <laughs> ก็คือเรื่องเกี่ยวกับขึ้นรถบัสนี่แหละ คือตอนนั้นน่ะเราก็แบบไปสิงคโปร์ใช่ไหม แล้วเขาก็แบบเราก็นั่งรถบัสเนี่ยไปสิงคโปร์ แล้ว คือ พี่คนขับรถอ่ะเขาก็บอกว่า เนี่ยพูดอะไรสักอย่างเป็นภาษามาเลย์ซึ่งเราฟังไม่เข้าใจแล้วเราก็แบบว่าเห็นทุกคนเอากระเป๋าลงใช่ป่ะเราก็เลยหยิบกระเป๋าเป้เราไปลงไปคือของที่อยู่ติดตัวเราเราก็เอาลงไปหมดเลยแต่เราไม่ได้เดินไปหยิบกระเป๋าแบบกระเป๋าลากเราที่อยู่ใต้ท้องรถ แล้วทีเนี้ย แล้วก็ผ่านตม.ก็คือผ่านตม.ที่จอฮอนะครับ แล้วเราก็ลงมาเราค้นพบว่าบัสไม่อยู่แล้วแบบมันเป็นบัสคันอื่นจอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลยถามป้าแบบข้างๆว่าแบบป้าครับป้าครับเนี่ยพอดีผมแบบ มากับรถบัสคันนี้ไม่รู้ว่าบัสไปไหนแล้วเขาบอกอ๋อเนี่ยเดี๋ยวให้ขึ้นคันนี้ไปเลยรถบัสคันนั้นกลับไปแล้วแล้วแบบฮะกลับไปแล้วกระเป๋าเราอยู่บนรถแล้วป้าก็บอกอ้าวเมื่อกี้เขาบอกว่าแบบให้เปลี่ยนรถเราก็เลยบอกว่าเราฟังไม่รู้เรื่องแบบเราไม่ได้เป็นคนมาเลเซียเราฟังภาษามาลายูไม่ออกเขาบอกอ้าว แล้วเขาเลยเขาก็พยายามช่วยเหลือเราด้วยกันแบบว่าพยายามที่แบบจะ โทรหาคนขับรถให้ก็คือเขาโชคแบบบังเอิญมากโชคดีว่าเขามี WhatsApp คนขับรถแล้วเขาก็พยายามติดต่อคนขับรถให้จนติดต่อคนขับรถได้คนขับรถบอกว่าเนี่ยมีกระเป๋าใบนึงที่ยังไม่ได้เอาลงแล้วเขาก็เจอพอดีตอนนี้เขาจะเอารถออกไปเขาก็เลยจอดรออยู่ตรงแบบอีกฝั่งนึงอ่ะซึ่งคือเราอะสแตมป์พาสปอร์ตออกจากประเทศแล้วนะคือตอนนี้เราเท่ากับว่าเราออกจากมาเลเซียแล้วกำลังรอที่จะข้ามไปที่สิงคโปร์ แล้วก็เลยแบบทำยังไงคนขับคนใหม่ก็บอกโอเคเดี๋ยวจะรอ10 นาทีถ้าสมมติว่า you ไปอ่ะแล้ว you ไม่กลับมา I จะไปเลยนะ I จะไม่รอแล้วก็แบบโอเคได้แล้วก็เลยเอาของทั้งหมดอ่ะ ตั้งไว้ที่หน้ารถแล้วเราก็แบบว่าวิ่งแล้วก็เดินไปหาพี่ตม.พี่ตม.โอเคออกไปได้เลย you ออกไปเอาของเลยแล้วก็แบบฮะไม่ต้องสแตมป์อะไรหน่อยเหรอเขาบอกไม่ต้องเราก็วิ่งออกไปเลยเว้ยแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปประมาณ5 นาทีแล้วก็เจอคนขับรถเขาบอกอ๋อนี่ไงกระเป๋า you อะไรเงี้ยเราบอกโอ้ยโชคดีมากเลยขอบคุณมากนะแต่รอบหน้าช่วยพูดภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหม I ฟังไม่รู้เรื่อง แล้ววิ่งกลับมาที่บัสแล้วคือเหนื่อยมากแล้วคือแบบ ถ้าใครแบบ feel เหมือนอยู่ในหนังอ่ะก็คือพอเราขึ้นมาถึงบนรถใช่ปะทุกคนตบมือ แบบทุกคนแบบโอ้ยดีใจด้วยนะแล้วก็แบบมีคนเอาน้ำมาให้เอาทิชชู่มาให้เธอมันเป็นประสบการณ์ที่แบบ อย่ามีอีกเลยคือขอบคุณในน้ำใจของคนตรงนั้นมากแต่ เราอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยดังนั้นถ้าสมมติว่า มีคนขับรถพูดอะไรก็ตามหน้ารถแล้วเราฟังไม่รู้เรื่องให้เดินไปหาคนขับรถเลยแล้วก็ถามว่า you เมื่อกี้ you พูดอะไรเหรอ I อะฟังภาษา you ไม่ออก you พูดภาษาอังกฤษได้ไหมคือถ้าไม่ได้ก็ให้ถามคนตรงนั้นคือพูดตรงๆเลยถ้าแกอายอะแกอาจจะเจอแบบเราได้เว้ยดังนั้นห้ามอายต้องแบบหน้าด้านไปถามเขาก่อนโดยเฉพาะคนที่เดินทางคนเดียว คือแบบไม่ได้ ถ้าแกอายแกก็คือจะเป็นแบบเราก็ต้องวิ่งตามหากระเป๋า แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นอะไม่ได้กระเป๋าคืน คือรถมันจะกลับไปที่ลาคินก็คือ feel แบบเหมือนหมอชิตของเมืองจอฮอก็คือเราอาจจะต้องกลับไปเอาของตรงนั้น คือยังไงของเราก็น่าจะไม่หายแหละ แต่ว่าเราก็จะพลาดรถที่จะไปสิงคโปร์ในวันนั้น คือมันเป็นรอบสุดท้ายแล้วอะมันตอนนั้นเที่ยงคืนกว่าแล้วอะเราก็ต้องรอจนกว่าจะเช้าอีกวันหนึ่งแล้วไปเอาของที่ลากินแล้วก็นั่งรถคันใหม่มา ซึ่งระหว่างรอเราก็ต้องหาที่อยู่อะไรเงี้ยคือแบบ มันแบบแย่มากแต่โชคดีมากที่ได้กระเป๋าดังนั้นบอกเลยว่าอย่าลืมนะครับทุกคนที่เดินทางคนเดียว ถ้าคนขับรถของคุณพูดอะไรก็ตามที่คุณฟังไม่รู้เรื่องให้คุณเดินไปถามเขาเป็นแบบอุทาหรณ์สอนใจมาก โอเคเราไปได้แล้ว โอเคเรากำลังจะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะเดินไปที่เกตแล้ว โอเคครับเราก็ได้ทำการสแกนตั๋วนะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเก็บตั๋วใบนี้ไว้เนาะเขาอาจจะเดินมาเช็คตั๋วเราได้ทุกเมื่อเลยนะครับดังนั้นเราต้องเก็บตั๋วไว้ให้ดีๆโอเคแล้วพอเราลงมาแล้วว่าที่นี่ TPS มันก็จะมีหลายประตูมากนะครับดังนั้นถ้าใครเดินทางด้วย TPS เนาะก็อยากให้ดูดีๆว่าลงประตูไหนนะครับเพราะว่าแต่ละประตูเข้าเกตไม่เหมือนกันอย่างเจมอยู่ที่ประตู10ประตูเท่าไหร่วะ เกต13โอเคเราก็จะต้องเดินไปที่เกต13กันนะครับ การเดินทางด้วยบัสที่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประกาศเรียกแบบว่า ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ บัสของรถบริษัทนี้บริษัทนี้กำลังจะเดินทางแล้วอะไรเงี้ยไม่มีดังนั้นคุณมาถึงแล้วนะครับแนะนำว่าให้รีบจอราลีไปที่หน้าเกตเลยเกต13อยู่ไหนฮะ พอเจอแล้วโอเค เราก็จะต้องมารอที่หน้าเกตเลยนะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกตที่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาของเกตนะครับก็ เหมือนเกตเครื่องบินอ่ะก็จะมีจอบอกนะครับวันเวลารวมไปถึงรอบของรถบัสนะครับแล้วก็สถานที่ปลายทางเนาะ แล้วก็ make sure นะครับว่าเรามาถูกที่ โอเคครับตอนนี้เราก็นั่งรออยู่ที่หน้าประตูทางออกแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอดูเวลาเนาะเดี๋ยวบัสก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวพอบัสมาแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนรถกันครับ
ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนบัสเรียบร้อยแล้วนะครับก็โชคดีมากคือวันเนี้ย คนโล่งมากก็คือ มีแค่3คนนะครับที่อยู่บนบัสวันนี้ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าคือที่นั่งก็แบบสะดวกสบายมากก็คือแบบเบาะใหญ่มากเหมือน business class บนเครื่องบินแต่ว่าจริงๆก็คือแบบเป็นรถบัสเนาะซึ่งรถบัสนะครับก็จะไม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยจอดระหว่างทางอ่ะก็จะยิงยาวไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าก็อยากเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เดินไปบอกคนขับได้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการรบกวนคนอื่นเนาะในบัสกลางคืนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ สิงคโปร์กันเลยดีกว่า
ครับ ตอนนี้เราก็พักแบบว่า toilet break นะครับ แบบว่าพักเข้าห้องน้ำพักรถอ่ะ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ตอนนี้มันสัก3เกือบ4ทุ่มแล้วนะครับ ก็ ขับมาได้เกือบครึ่งทางแล้ว คนขับรถก็ปล่อยเราลงมานะครับ ก็15นาทีเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าเรามากับรถคันนี้ ซึ่งคันนี้จะพาเราเข้าไปถึงข้างในสิงคโปร์เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรา toilet break อยู่ที่เป็นเหมือนจุดพักรถอ่ะ ก็จะมีแบบห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีร้านขายอาหารแบบขายขนมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเพื่อนนักพักรถ <laughs> อีกหลายสิบชีวิต อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ออกมาเดินเนาะ ยังเลยครึ่งทาง แล้วเราจะไปถึงสิงคโปร์ ก่อนที่เราจะเข้าสิงคโปร์นะครับ ก็จริงๆต้องมีการทำเขาเรียกว่า arrival card เนาะ คือคนไทยอ่ะก็ยังเข้าสิงคโปร์แบบไม่ต้องใช้วีซ่าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก่อนจะไปอ่ะต้องทำ arrival card ให้เรียบร้อย ซึ่งถ้าเราเดินทางด้วยรถบัสนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำตั้งแต่ตอนอยู่บนบัสเลย พอขึ้นไปถึงบนบัสเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บของ ICA เนาะ แล้วก็เข้าไปกรอกนะครับว่าเฮ้ยเราจะไป วันนี้เดินทางวันนี้โดยเข้าด้วยบัสอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ submit อะไรให้เรียบร้อย เพราะพอเราไปถึงแล้วใช่ปะเราจะต้องผ่านตม.ดังนั้นถ้าเรายังไม่ได้กรอกอ่ะเราจะไม่ต้องเสียเวลากรอกในบน iPad ที่ข้างหน้าตม.ซึ่งมันจะทำให้เราอาจจะช้า แล้วรถอาจจะไม่รอเราได้ คือเขามีสิทธิ์ไม่รอเรานะ เขาจะจอดอยู่ตรงนั้นประมาณ 15 นาที ถ้าเกิดว่าเขาเห็นแล้วว่าคนไม่ได้เยอะมากอ่ะ เขาจะรอเราประมาณ 15 นาที 20 นาที ถ้าเราไม่ออกมา เขาจะ assume ว่าเราอาจจะไม่ผ่านตม.แล้วเขาก็จะไปเลยโดยที่ไม่มีเรานะครับ ดังนั้น กรอกมาให้เรียบร้อย แล้วก็การเดินทางด้วยรถบัสเนี่ย บอกเลยว่า มัน รถอ่ะมันจะเข้าได้2ทางเนาะ ก็คือทางแรก คือเข้าทางวูดแลนด์นะครับ ก็คือตรงจอฮอในเมืองเลย วูดแลนด์ก็จะมีสะพานเชื่อมระหว่างสิงคโปร์กับ ก็คือฝั่งสิงคโปร์กับฝั่ง ฝั่ง มาเลเซียเนี่ยก็จะเป็นส่วนของวูดแลนด์กับอีกอันนึงซึ่งเป็นด่านที่แบบว่าต้องเดินทางด้วยรถเท่านั้นก็คือทวัสนะครับ โดยการเข้าผ่านทวัสอ่ะก็จะเร็วกว่ามากเพราะว่า1คนน้อย 2ก็คือมันเป็นทางที่แบบคนที่จะไปทางนั้นได้ต้องมีรถเท่านั้นอะไรเงี้ย ดังนั้นคนก็จะแบบก็จะลดจำนวนคนมาก เพราะถ้าสมมติว่า you travel by bus อ่ะyou ก็ต้องใช้ Woodland ซึ่ง Woodland คนจะเยอะกว่าเหมือนแบบมันเป็นโซนที่แบบ เหมือนคนไทยไปอ่ะถ้าคนไทยไปจาก JB อะไรเงี้ยเขาก็จะข้ามทาง Woodland จะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งข้อเสียก็คือเราไม่สามารถเลือกได้นะ เราไม่รู้เลยว่ารถของเราคันนี้จะไปทางทวสหรือว่าจะไปทาง Woodland แต่ว่า ด้วยความที่เราเดินทางตอนกลางคืนใช่ป่ะตอน กว่าเราจะไปถึงที่ JB ก็น่าจะมาสักเกือบเที่ยงคืนแล้วอ่ะดังนั้นคนก็น่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับและอีกอย่างเราเดินทางในวันตอนนี้มันเป็นวันธรรมดาด้วยไม่ใช่วันแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคนก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรอต่อบนรถแล้ว และเดี๋ยวเราเจอกันตรงที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่งลงจากบัส คือบัสอยู่นั่น บัสอยู่นั่น บัสมองไม่เห็นบัส บัสไปแล้ว มองไม่เห็นบัส บัสไปแล้วหน้ามันมากด้วย โอเคครับ เรามาถึงสวนสิงคโปร์อย่างสวัสดิภาพในตอนเวลาประมาณตี 1นะครับ ก็วันนี้เดินมาทางทัวร์ checkpoint เนาะ ไม่สามารถถ่ายรูปหรือวิดีโอได้นะครับ ที่บริเวณ ตม. ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดกันสำหรับคลิปไปกับเจมมาสิงคโปร์ด้วยบัสในวันนี้ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ